หลายคนต้องการที่จะลดน้ำหนักอย่างรวดเร็ว อาจเลือกใช้ยาลดความอ้วนเป็นทางลัด โดยไม่ทันพิจารณาถึงผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้น วันนี้เภสัชกรหญิง นันทพร เล็กพิทยา หัวหน้างานเภสัชกรรมคลินิกฝ่ายเภสัชกรรม คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล ชวนทุกคนมาเข้าใจเกี่ยวกับยาลดความอ้วน พร้อมแนะแนวทางลดน้ำหนักที่ถูกต้องและปลอดภัยกันครับ
ปัจจุบันนะคะ ทุกคนเริ่มหันมาใส่ใจสุขภาพมากขึ้นนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนรู้นะคะว่ายาลดความอ้วนมีกี่ประเภท หรือมีวิธีการปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อที่จะมีสุขภาพดีและรูปร่างที่งดงามค่ะ ยาลดความอ้วนนะคะ แบ่งออกเป็น สาม ประเภทหลักๆ หนึ่ง ยากดความอยากอาหาร ซึ่งยากลุ่มนี้แบ่งเป็นอีก สอง กลุ่มย่อยนะคะ หนึ่ง คือยาที่ออกฤทธิ์ผ่านสารสื่อประสาทนอร์อิพิเนฟรินและโดปามีน เช่นตัวยาเฟนเทอร์มีน ยาตัวนี้จะออกฤทธิ์ที่ประสาทส่วนกลางนะคะ โดยเฉพาะไฮโปทาลามัส ซึ่งเป็นศูนย์ควบคุมความหิวอิ่มของร่างกาย อีกกลุ่มหนึ่งค่ะ คือกลุ่มยาที่ยับยั้งการซึมกลับนะคะ ของสารสื่อประสาทโมโนเอมีนค่ะ เช่นตัวยาไซบูทามีน ยานี้นะคะ ถูกเพิกถอนทะเบียนไปแล้วค่ะ เนื่องจากเกิดผลข้างเคียงที่อันตรายต่อระบบหัวใจและหลอดเลือด ยากลุ่มที่สองนะคะ ก็คือกลุ่มยาที่ยับยั้งการดูดซึมไขมันค่ะ เช่นตัวยาออริสแตทจะออกฤทธิ์ยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไลเปสนะคะ ซึ่งช่วยในการดูดซึมไขมันจากอาหารที่เรากินเข้าไป ไขมันที่ไม่ถูกดูดซึมนะคะ จะถูกขับออกทางอุจจาระ ดังนั้นยากลุ่มนี้ผลข้างเคียงอาจจะเกิดอาการท้องเสียได้ค่ะกลุ่มที่สามนะคะ คือกลุ่มยา จี แอล พี วัน Analog หรือ กลูคากอนไลเปปไทด์ วัน เช่นตัวยาเซมากูไทด์ ยากลุ่มนี้นะคะ จะออกฤทธิ์ที่สมองและลำไส้ค่ะ มีข้อบ่งชี้ในการลดน้ำหนักสำหรับคนที่เป็นโรคอ้วน ควบคู่กับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ นอกเหนือจากประสิทธิผลในการลดระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ ทีนี้ค่ะมาดูความเสี่ยงของกลุ่มยาลดความอ้วนทั้งสามกลุ่มค่ะ กลุ่มแรกยาที่กดความอยากอาหารอาจจะทำให้เกิดอาการใจสั่น ความดันโลหิตสูง หรือในบางรายนะคะ อาจจะเกิดภาวะหัวใจวายได้ สอง ค่ะ กลุ่มยาที่ยับยั้งการดูดซึมไขมัน อาจจะทำให้ร่างกายขาดวิตามินที่จำเป็นต่อร่างกาย โดยเฉพาะวิตามินที่ละลายในไขมัน ได้แก่ วิตามิน A D E และ K นะคะ หรืออาจจะเกิดภาวะไขมันพอกตับได้ เนื่องจากการดูดซึมไขมันจากอาหารลดลง และสุดท้ายนะคะ กลุ่มยา จี แอล พี วัน Analog อาจจะทำให้เกิดผลข้างเคียงเช่น คลื่นไส้ อาเจียน ปวดท้อง ท้องผูก หรือท้องเสียได้ค่ะ ตัวอย่างเช่น หนึ่ง การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอติดต่อกันอย่างน้อยวันละ สามสิบ นาที สอง การรับประทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ โดยจำกัดปริมาณน้ำตาลหรือไขมันอิ่มตัว และ สาม คือการพักผ่อนให้เพียงพอและการดื่มน้ำให้เหมาะสมค่ะการลดน้ำหนักที่ดีคือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เหมาะสมนะคะ และหลีกเลี่ยงการใช้ยาโดยไม่ปรึกษาแพทย์ วิธีที่ดีที่สุดคือการดูแลสุขภาพของเราให้ดีที่สุดค่ะ สุขภาพดีสร้างได้ เริ่มต้นที่เรา